สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาอยู่กับผมเอง กัปตันในหมวดตอนจบนะครับในอันนี้จะเป็นตอนจบของเนื้อเรื่องละ นี่คือตอนจบสำหรับอันนี้แค่นั้นนะครับ ก็คือสำหรับอันนี้ สำหรับเกมนี้ผมจะ ตายแค่เพียงแค่5รอบหลังจากนั้นคือจบเกมครับ คือแม้แต่ว่า อะไรก็ตาม เถอะนะครับผม ถ้าเกิดตาย ครบ5รอบเกมจบครับผม ผมจะไม่ทำต่อละ โอเค ตอนนี้เรากำลังปิ้งปลาอยู่นะครับผม <coughs> รู้สึก ไม่ค่อยดี โอเค ตอนนี้เราก็เก็บของไปเรื่อยๆนะ ทำของในพวกนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ใครไปตีอะไรของมันนั้นเนี่ยน่ะ ใครไปตีอะไรของมันน่ะ ตอนนี้คืองงเหมือนกันว่าใครไปตีอ่ะ โอ้ยตีทำไมอ่ะ มันไม่มีอันนั้นเลยครับ โอ้ยเพื่อนอย่าตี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 แต่อย่าตีอย่าตีได้บทจะได้บทอย่าตีเลย โอเค ของเต็มแล้วครับผมว่าเนี่ย เราไปบ้านหลังเก่ากันดีกว่า บ้านหลังเก่าที่เราทำมาทั้งหมด มันสูญหายหมดแล้ว บ้านเก่าของเรา ขอให้โชคดีนะลูก ดูดิครับบ้านเก่าเรานี่รู้สึกว่า เอ้ยบ้านเก่าเรา พังยับเยินเลย <coughs> โอ้ ไม่ดีกว่าเราเก็บไว้สักประมาณ5นาทีแล้วเดี๋ยวเรา ไปเล่นเกม mini wolrd ต่อใน part ต่อไปนะครับ part ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น season 2แล้วนะครับ ก็จะลา season แรกโดยการ <coughs> จบอันนี้ เพราะผมจะไปทำบ้านหลังใหม่แล้วนะครับผมว่า รู้สึกน่าเบื่อนะก็เลยอยากไปทำบ้านหลังใหม่ดีกว่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยบ้านหลังใหม่ยังไม่พร้อมนะครับผมเต็มที่ในการที่ว่า <coughs> ผมจะเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงครับผมขออนุญาตแป๊บนึงครับ ก็จากที่ผมคิดว่าผมจะเล่นต่อไหมตอนนี้ ผมว่าผมอยากจะจบแล้วล่ะครับผม นะครับ ก็ใครที่รับชมถึงตรงนี้ครับผมทำไมคลิปมันสั้นจังก็ ไม่ต้องแปลกไปครับว่าผมจะไปทำซีรีส์ภาค2ต่อละ โอเคนะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนด้วยการ Oh my goodness Jesus ก็เดี๋ยวนะมันไม่ทำท่าแสดงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะ โอ้โหของเยอะ อะไรนะ อ่านผิดทาง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะท่านผู้ชมเดี๋ยว part หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อมี part หน้านะครับบ๊ายบาย